สวัสดีค่ะ แอดวานเองนะคะ ก็ episode นี้เราก็มาถึงตอนที่ สามสิบห้า กันแล้วของเรื่องสามีข้าคือฮีโร่ค่ะ ซีซั่นหนึ่งนะคะ ก็ตอนที่ สามสิบห้า นี้ก็หลังจากที่หนิงอี้ได้รับจดหมายลับจากท่านฉินเรื่องที่ค่ายปาเต้าจะชิงตัวฝั่งเทียนเล่ยแล้วเนี่ยหนิงอี้ก็มีท่าทีหนักใจค่ะ ฐานเอ๋อก็เข้ามาหาเขาแล้วก็พูดขึ้นว่าข้าเก็บของเดินทางพร้อมแล้วนะเรียบร้อยแล้วท่านยังมีสิ่งใดที่ต้องการนำไปเพิ่มอีกหรือเปล่า เขาก็บอกว่าให้เจ้าเป็นคนจัดการได้เลย ฐานเอ๋อก็ถามเขาว่ามีเรื่องอะไรกังวลใจหรือเปล่า หนิงอี้ตอบว่าให้นางเดินทางล่วงหน้าไปที่เมืองอู่ก่อนเลย เขายังมีธุระที่ต้องจัดการ ฐานเอ๋อก็เชื่อฟังแล้วก็พูดขึ้นว่าได้ ข้าไปรอท่านอยู่ที่เมืองอู่ ท่านเองก็ระวังตัวด้วยนะ ที่ชานเมืองอู่ค่ะแม่ทัพหวังนะคะเป็นผู้นำกองทัพมีทหารมาด้วยกองหนึ่งนำตัวฟางเทียนเล่ยเดินทางไปรับโทษที่เมืองหลวงระหว่างทางเขาได้ให้ทหารเอาน้ำให้ฟางเทียนเล่ยดื่มบ้างเกรงว่าเขาจะตายระหว่างทางเสียก่อนหนิงอี้ขี่ม้าเข้ามาหาแม่ทัพหวังเขาก็บอกว่าเดินทางนี้ต่อไปไม่ได้แล้วฟางเทียนเล่ยเห็นก็ทำท่าทีดีใจคิดว่าต้องมีคนมาช่วยเขาแน่นอน จากนั้นภาพตัดมาที่ลำน้ำหานหลินตาเปียวและคนของค่ายป่าเต้าซุ่มอยู่ข้างทางตามที่วางแผนกันไว้ว่าฟางเทียนเล่ยจะต้องโดนนำตัวผ่านเส้นทางนี้ฟางชงก็บอกว่านี่ก็มืดแล้วทำไมพวกเขายังไม่ผ่านมาสักทีจนลูกน้องในค่ายมารายงานว่าแม่ทัพหวังได้เปลี่ยนเส้นทางอ้อมลำน้ำหานหลินสู่เมืองอู่แทนแล้ว เฉินฝานจึงพูดบอกว่าเป็นไปได้ยังไงเส้นทางที่เร็วที่สุดเข้าเมืองอู่ต้องใช้เส้นทางนี้พวกเขาอ้อมไปกันทำไมลูกน้องจึงบอกว่าเป็นหนิงอี้ที่ไปแจ้งแม่ทัพหวังให้เปลี่ยนเส้นทางขอรับตาเปียวบอกให้ทุกคนเตรียมตัวเราจะไปเมืองอู่กัน ภาพตัดมาทางแม่ทัพหลินนะคะคุมตัวฟางเทียนเล่ยเข้ามาเมืองอู่มาพร้อมกับหนิงอี้ท่านฉินเองก็ออกมารับด้วยเขาขอบคุณแม่ทัพหวังที่ช่วยเหลือแล้วก็สั่งให้โม่อิงคือแม่นางลู่นะคะนำตัวฟางเทียนเล่ยไปที่หน่วยสืบสวนลับโม่อิงนำเขาไปห้องขังของหน่วยสืบสวนลับบอกหัวหน้าหลินว่าท่านฉินสั่งมาว่าให้สืบหาผู้บงการจากปากฟางเทียนเล่ยให้ได้หัวหน้าหลินรับคำบอกว่าเขาจะทำอย่างสุดความสามารถหัวหน้าหลินเป็นฝ่ายสอบปากคำที่ใช้วิธีการลงทันเพื่อให้นักโทษยอมรับสารภาพเขาใช้เข็มเล็กๆจุ่มในยาตัวหนึ่งแล้วฝังเข้าไปที่ตัวฟางเทียนเล่ยเหมือนจะไม่เจ็บแต่ฟางเทียนเล่ยก็ร้องออกมาด้วยความทรมาน ทางด้านหนิงอี้ค่ะก็เอากริดมาคืนท่านฉินบอกว่าข้าคืนให้ท่านไม่อยากเก็บไว้แล้วสิ่งนี้ทำเอาข้าเกือบตายท่านฉินพูดขึ้นว่ากริดเล่มนี้เป็นของติดตัวข้าไม่แปลกที่เจ้าอาจจะใช้ไม่ถนัดมือแล้วเขาก็ไปหยิบกริดอีกเล่มหนึ่งมาส่งให้หนิงอี้บอกว่าผลงานที่เมืองหลินอันหนิงอี้มีความดีความชอบเขาได้ขอปูนบำเหน็จให้แล้วเจ้าลองใช้ดูว่าเนี่ยถนัดมือหรือเปล่าหนิงอี้รับกริดไปบอกว่าเล่มนี้งานละเอียดปราณีตกว่าวัสดุเบากว่าน่าจะใช้ได้ดีกว่าแต่ถ้าข้ารับไว้ข้าก็ต้องทำงานเพื่อท่านอีกใช่ไหมล่ะท่านชินก็บอกว่าไม่ใช่เพื่อข้าเพื่อหน่วยสืบสวนลับหนิงอี้ก็บอกว่าอะไรก็หน่วยสืบสวนลับหน่วยงานนี้มีความสำคัญอะไรกันแน่ ท่านฉินก็เล่าให้ฟังว่าหน่วยสืบสวนลับก่อตั้งโดยอดีตฮ่องเต้นอกจากการสืบสวนลับแล้วภารกิจอีกอย่างที่สำคัญคือการแย่งชิงชิงอิ่นหกดินแดนที่ถูกแคว้นเหลียวยึดครองกลับมาคุ้มครองความปลอดภัยให้ราชวงศ์อู่หนิงอี้บอกว่าแย่งชิงชิงอิ่นหกดินแดนกลับมางั้นหรือท่านฉินก็บอกว่าทำไมเจ้าไม่เห็นด้วยงั้นหรือหนิงอี้พูดขึ้นว่าการทวงดินแดนที่เสียไปกลับมาย่อมต้องทำแน่แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กำลังนี่ขอรับท่านฉินก็จึงพูดว่าดูเหมือนผ่านเหตุการณ์ที่หลินอันแล้วหนิงอี้เปลี่ยนไปมากหนิงอี้พูดขึ้นว่าเขาได้เจอเหตุการณ์ที่เห็นชาวบ้านต่างได้รับความเดือดร้อนแสนสาหัสเช่นนี้ก็ไม่อยากให้ชาวบ้านในดินแดนชิงอิ่นต้องเผชิญเคราะห์กรรมเช่นนี้ด้วย ท่านฉินพูดขึ้นว่าข้าเข้าใจโม่อิงหรือแม่นางลู่ก็เข้ามารายงานท่านฉินว่าฟางเทียนเล่ยไม่ยอมปริปากแม้แต่คำเดียวท่านฉินก็จึงพูดว่าดูท่าเขาจะไม่ยอมบอกอะไรง่ายๆแล้วล่ะหนิงอี้จึงพูดขึ้นว่าไม่แน่ว่าข้าอาจจะยอมทำให้เขาพูดออกมาได้แต่ว่าข้ามีเรื่องอยากขอให้ท่านรับปากเรื่องหนึ่ง ภาพตัดมาทางด้านพวกต้าเปียวนะคะเขาเข้ามาถึงเมืองอู่กันแล้วแล้วเขาก็หลบซ่อนกันอยู่ที่บ้านร้างหลังหนึ่งจนลูกน้องที่ไปสืบข่าวเรื่องเซิงกงก็กลับมารายงานกับต้าเปียวว่าตอนนี้เซิงกงโดนจับขังอยู่ที่หน่วยสืบสวนลับทางใต้ที่นั่นมีผู้คุ้มกันประมาณสี่สิบคนต้าเปียวคิดสักพักบอกว่าพอสู้ไหวแล้วก็สั่งให้ทุกคนบุกไปลุยเลยโมอิงเปิดประตูเข้ามานางบอกต้าเปียวว่าข้าไม่ได้มาจับเจ้าหนิงอี้มีวิธีรักษาชีวิตของฟางเทียนเล่ยให้ข้ามาเฝ้าดูพวกเจ้าอย่าทำอะไรวู่วาม ทางด้านหนิงอี้มาหาฟางเทียนเล่ยที่คุกฟางเทียนเล่ยจึงพูดขึ้นว่าเขาเปลี่ยนให้เจ้ามาสอบสวนข้างั้นหรือหนิงอี้เอาป้ายประจำตัวของต้าเปียวให้เขาดูฟางเทียนเล่ยจึงบอกว่าเจ้าทำอะไรนางหนิงอี้บอกว่านางปลอดภัยดีตอนนี้พวกนางคิดอยากจะมาช่วยท่านรวบรวมพลของค่ายปาเต้าพร้อมแล้วฟางเทียนเล่ยพูดออกมาว่าเด็กโง่ทำแบบนี้ไม่เท่ากับรนหาที่ตายหรือ หนิงอี้จึงพูดขึ้นว่าใช่แล้วข้าถึงอยากให้ท่านน่ะช่วยห้ามนางฟางเทียนเล่ยก็เลยพูดถามขึ้นว่าจะห้ามนางอย่างไรหนิงอี้จึงบอกว่าเขากับท่านฉินได้หารือกันแล้วท่านฉินยอมรับข้อตกลงของเขาหากท่านยอมเปิดเผยชื่อสกุลของคนที่อยู่เบื้องหลังท่านออกมาท่านฉินจะไว้ชีวิตท่านเมื่อต้าเปียวรู้ว่าท่านปลอดภัยก็จะไม่เสี่ยงตายมาแล้วฟางเทียนเล่ยจึงพูดขึ้นว่าข้าจะไว้ใจพวกเจ้าได้อย่างไรหากข้ายอมบอกชื่อผู้บงการไม่เท่ากับยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวยังได้กำจัดต้าเปียวและคนของค่ายป่าเต้าด้วย หนิงอี้พูดขึ้นว่าถ้าข้าคิดจะกำจัดต้าเปียวจริงนางคงไม่ได้ออกจากเมืองหลิงอันอย่างปลอดภัยเช่นนี้หรอกตอนนี้นางอยู่ในเมืองอู่อันตรายมากอาจถูกคนฆ่าได้ทุกเมื่อฟางเทียนเล่ยทำท่าคิดหนักแล้วหนิงอี้ก็ออกมาหาท่านฉินส่งกระดาษแผ่นหนึ่งให้บอกว่าสิ่งที่ข้ารับปากท่านอยู่ในนี้แล้วและเรื่องที่ท่านรับปากข้าไว้ล่ะท่านฉินก็บอกหนิงอี้ว่าให้พวกเราเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วออกไปทางประตูด้านเหนือข้าได้สั่งการไปแล้วว่ากองทัพคุ้มกันเมืองจะไม่เข้าไปขวางพวกเขาแต่ว่าแค่คืนนี้คืนเดียวเท่านั้นนะหนิงอี้ก็กลับไปท่านฉินเปิดกระดาษแผ่นนั้นออกดูแล้วทำท่าตกใจคือพวกเราก็ยังไม่เห็นนะคะว่าเป็นใครค่ะ จากนั้นทางด้านต้าเปียวได้รับจดหมายลายมือของฟางเทียนเล่ยเขียนว่าข้าสบายดีชาวค่ายป่าเต้าออกไปจากที่นี่โดยด่วนอย่าเสี่ยงอันตรายรักษาชีวิตไว้เฉินฝานจึงพูดว่านี่เป็นลายมือของเซิงกงจริงๆแม่นางลู่หรือว่าโม่อิงก็เลยสั่งให้พวกต้าเปียวรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วหนีออกไปทางประตูทางเหนือหลังเวลาออกนอกบ้านยามวิกาลตาเปียวถามนางว่าเซิงกงเป็นอย่างไรบ้างม่ออิงบอกว่าเจ้าวางใจเถิดหนิงอี้หาทางละเว้นโทษตายให้เขาแล้วขอเพียงฟางเธอขอเพียงฟางเทียนเล่ยยอมไปอยู่ในคุกดีๆเขาจะรับรองความปลอดภัยให้ตาเปียวก็บอกว่าแล้วหนิงอี้ล่ะอยู่ที่ไหนเขาไม่กล้ามาอย่างนั้นหรือ หลังจากนั้นนะคะโม่อิงเนี่ยก็พาต้าเปียวมาทางประตูเหนือค่ะประตูของเมืองอู่นะคะทิศเหนือแล้วก็สั่งให้ทหารเปิดประตูตาเปียวมองไปทางด้านหลังคิดว่าเผื่อหนิงอี้จะตามมาแต่ก็ไม่มีใครเฉินฝานจึงพูดขึ้นว่าเราไปกันเถอะตาเปียวพูดบอกว่าพวกเจ้ารอข้าอยู่ที่นี่แล้วนางก็เดินกลับเข้าไปในเมืองคนเดียวจนมาถึงถนนเส้นหนึ่งนางก็พูดไปว่าหนิงอี้เจ้าออกมาข้ารู้ว่าเจ้าอยู่ที่นี่แล้วก็มีชายคนหนึ่งขี่ม้าออกมาแต่เขาไม่ใช่หนิงอี้นางกำลังจะหันหลังกลับก็มาเจอหนิงอี้นางหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งปาไปให้เขา หนิงอี้หยิบออกมาเป็นหนังสือหย่าที่ลงชื่อนางไว้ นางบอกว่าที่เจ้ากับข้าสมรสกันก็เพื่อคุ้มครองชีวิตเจ้า ไม่ถือเป็นเรื่องจริง แต่ประเพณีที่ควรมีก็ยังมีอยู่ วันนี้เจ้าได้รับหนังสือหย่านี้จากไปนี้พวกเราแยกจากกันลืมเลือนกัน บัญชีของเราสองคนยังคิดไม่จบเลย พบกันคราวหน้าก็คือศัตรูเจ้าระวังตัวหน่อย แล้วนางก็ถามว่าเจ้าไม่มีอะไรจะพูดหรือหนิงอี้ก็พูดขึ้นว่าข้าจะให้หน่วยสืบสวนลับคุ้มครองเจ้าขึ้นเขา เจ้ารักษาตัวด้วย นางว่าไม่จำเป็นแล้วก็เดินจากไปและยังบอกอีกว่าหากเซิงกงเป็นอะไรไปข้าจะมาเอาชีวิตเจ้า นางก็ไปรวมพลกับพวกเฉินฝานแล้วก็ออกจากเมืองอู่ไปทันที ทางด้านท่านฉินได้รายงานฝ่าบาทในท้องพระโรงว่าฟางเทียนเล่ยได้สารภาพว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังแล้ว เขาก็ส่งรายงานให้ฝ่าบาท ขุนนางที่เข้าประชุมต่างก็ว่าไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นใครก็ควรที่จะต้องถูกนำตัวมาลงโทษประหาร ขุนนางคนอื่นๆต่างก็เห็นด้วย ฝ่าบาทอ่านแล้วก็กริ้วขึ้นมาทันทีป่าหนังสือสารภาพทิ้งแล้วสั่งให้ไปเรียกตัวราชครูเหอมาพบเขาด้วยในหนังสือสารภาพฟางเทียนเล่ยบอกว่าฮ่องเต้แคว้นจิ้งเหนือ ปายหลีหงจี้เป็นคนบงการเขา ขุนนางในท้องพระโรงได้เห็นกันหมดก็ซุบซิบเซ็งแซ่ไปลี่หงจี้ก็คือคนบงการงั้นหรือ แล้วขันทีก็มารายงานด่วนจากแนวหน้าว่าฝ่าบาทให้รีบแจ้งขันทีอ่านรายงานฮ่องเต้แคว้นจิ้งป่ายลี่หงจี้ส่งทัพใหญ่มาโจมตีกระทันหัน กองทัพของเราพ่ายแพ้ยับเยินในสงครามเหอซุย กำลังทหารสิบหมื่นนายอีกทั้งทหารหน่วยสืบสวนลับพ่ายแพ้ยับเยิน เช้านี้กองหน้าของทัพศัตรูได้โจมตีด่านซิงกูแล้ว หวังปิง หยางสื่อเคอร์ แม่ทัพทั้งสองหลังจากถูกจับเป็นก็ยอมจำนนต่อศัตรูแล้ว ฝ่าบาทตกใจจนล้มป่วย ท่านฉินก็มาเข้าเฝ้าเป็นการส่วนตัว ฝ่าบาทบอกว่าไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ข้าเหนื่อยอยากพักผ่อน เรื่องการเจรจาสันติกับแคว้นจิ้ง ข้าได้ตัดสินใจแล้ว ท่านฉินกลับไปเถอะ ท่านฉินก็บอกว่าเขาขอบังอาจทัดทาน การเดินทัพทางเหนือคือแผนการใหญ่ของแคว้น อีกไม่กี่วันแม่ทัพตงสามารถนำอาวุธยุทโธปกรณ์ นำทัพขึ้นเหนือแย่งชิงชิงอิ่นหกดินแดนกลับคืนมา ขอฝ่าบาททรงพิจารณา ฝ่าบาทบอกว่าเรื่องชิงดินแดนกลับคืนนั้นไม่ง่าย ข้าไม่อยากให้ราษฎรเหล่าทหารต้องได้รับความทุกข์เข็ญอีกแล้ว ท่านฉินก็ยังอ้อนวอนฝ่าบาทว่าท่านกำลังบังคับข้างั้นหรือ ท่านฉินลงไปคุกเข่าบอกว่าเขาอ่ะไม่บังอาจแต่การเดินทัพครั้งนี้หากพลาดโอกาสไปก็คงไม่มีโอกาสอีกแล้วฝ่าบาทจึงพูดขึ้นว่าเขาจะคุกเข่าก็คุกเข่าไปแล้วเขาก็บอกขันทีว่าเขาจะกลับไปที่ตำหนักอื่น ภาพตัดมาที่ราชครูเหอมาเข้าเฝ้าฝ่าบาทบอกว่าเขาได้ติดต่อกับคณะทูตของแคว้นจิ้งทำการเจรจาสันติหากเรายอมตกลงพวกเขาก็จะถอนทัพออกจากด่านซิงกูโดยมีข้อตกลงไว้ตามนี้แล้วเขาก็ส่งให้ฝ่าบาทพิจารณาแต่ฝ่าบาทว่าไม่ต้องข้าไม่ดูแล้วอะไรก็ได้ทั้งนั้นให้ท่านราชครูเดินทางไปได้เลยราชครูบอกว่าทางแคว้นจิ้งมีเงื่อนไขข้อหนึ่งต้องให้หม่อมฉันและท่านฉินร่วมเดินทางไปเป็นตัวประกันที่แคว้นจิ้งไม่กลับราชสำนัก จากนั้นฝ่าบาทก็มาหาท่านฉินถึงจวนเขาก็บอกว่าเรื่องเมื่อกลางวันเขาวู่วามไปเองได้โปรดยกโทษให้ด้วยแล้วก็บอกว่าข้าเองไม่ชอบทำสงครามหากสามารถเจรจาสันติได้ก็จะได้ไม่ต้องสู้รบข้าเข้าใจเรื่องการชิงดินแดนกลับมาที่เป็นราชโองการของอดีตที่ฮ่องเต้สั่งไว้แต่สถานการณ์ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมข้าอยากให้ท่านวางทิฐิลงแล้วยอมช่วยข้าอีกแรง ท่านฉินบอกว่าฝ่าบาทต้องการให้หม่อมฉันเดินทางไปแคว้นจิ้งเพื่อแลกกับความสงบสุขของแคว้นอู่ใช่หรือไม่ฝ่าบาทก็บอกว่าท่านมีความเห็นอย่างไรท่านฉินบอกว่าเมื่อฝ่าบาทตัดสินใจแล้วกระหม่อมขอยอมทำตามพระประสงค์ของฝ่าบาทเพื่อให้สมปรารถนาแล้วฝ่าบาทก็กลับวังไปนะคะอีฮ่องเต้นี่ เป็นฮ่องเต้ได้ไงเนี่ย <laughs> ต่อค่ะท่านฉินนะคะก็เรียกเสนาบดีกลาโหมค่ะฐานเฉินที่เป็นลูกศิษย์ให้มาพบแล้วมอบราชโองการของอดีตฮ่องเต้บอกให้เขาเก็บรักษาไว้ห้ามบอกใครเด็ดขาดข้าเองต้องเดินทางไกลรอให้แม่ทัพตรงกลับมาแล้วเจ้าก็มอบให้กับเขาด้วยมือตัวเอง ฐานฉินพูดว่าอีกไม่เกินสามวันแม่ทัพตรงก็กลับมาแล้วท่านรอมอบให้เขาไม่ดีกว่าหรือท่านฉินว่าข้ารอไม่ได้แล้วเจ้ามอบให้เขาแล้วเขาจะรู้เองว่าควรตัดสินใจอย่างไร ในอีกร้อยวันต่อมาแม่ทัพตรงนำทัพกลับเข้าเมืองอู่ ลีกังมายืนรอรับเขาเขาก็ถามว่าได้ยินว่าท่านหลี่โดนขังไว้ที่คุกแล้วเหตุใดถึงได้เห็นท่านอยู่ที่นี่ได้หลี่กังบอกว่าก่อนที่ท่านฉินจะไปเขาได้ช่วยข้าออกมาแม่ทัพตรงจึงถามว่าตอนนี้ท่านฉินอยู่ที่ใด หลังจากนั้นแม่ทัพตรงก็เข้าไปหน้าตำหนักฝ่าบาทที่บรรทมอยู่เขาได้กล่าวว่าขอให้ฝ่าบาทถอนคำสั่งเรียกคณะทูตกลับมาแล้วบัญชาให้กองทัพบุกไปที่แคว้นจิ้งไม่ว่าจะบุกน้ำลุยไฟถึงตายก็ไม่เกี่ยงขันทีก็ออกมาขอร้องแม่ทัพตรงให้หยุดได้แล้วฝ่าบาทกำลังบรรทมอยู่แม่ทัพตรงพูดขึ้นว่าท่านฉินทำงานเพื่อบ้านเมืองมาตลอดเขาจะไม่ยอมไปไหนจนกว่าฝ่าบาทจะยอมออกมาพบเขา แล้วเขาก็พูดแบบเดิมๆไปเรื่อยๆ ขันทีก็ขอร้องให้หลี่กังช่วยพูดกับแม่ทัพตงหน่อย หลี่กังก็ได้แต่ส่ายหน้าจนปัญญานะคะ ทีนี้ชายแดนแคว้นจิ้งค่ะ ราชครูเหอกับท่านฉินก็อยู่ในรถม้า ระหว่างเดินทางไปเป็นตัวประกัน ราชครูก็บอกว่าท่านฉินจนป่านนี้ ท่านยังคงสงบเช่นนี้ ใต้หล้านี้ไม่มีเรื่องที่ทำให้ท่านสะทกสะท้านได้จริงหรือ หรือว่าท่านกำลังเสแสร้งอยู่ ท่านฉินจึงพูดขึ้นว่าราชครูใหญ่เอ่ยเช่นนี้ เหตุใดข้าต้องเสแสร้ง ราชครูพูดขึ้นว่าเมื่อถึงแคว้นจิ้ง สุขทุกข์ยากจะคาดเดาจะเป็นจะตายก็เป็นไปตามชะตาแล้วท่านไม่กลัวตายหรือท่านฉินก็บอกว่ากลัวอยู่แล้ว ราชครูจึงถามต่อว่าหากว่ากลัวเหตุใดในตอนแรกถึงกลับมาจากเจียงหนิงไม่เสวยสุขอยู่ที่นั่นล่ะท่านฉินก็บอกว่าที่เจียงหนิงดีไปหมดทุกอย่างเป็นสถานที่เหมาะสมกับบั้นปลายชีวิตจริงๆแต่ความโชคดีนี้ยังต้องรอให้ชิง วินหกดินแดนกลับมาได้เสียก่อนค่อยเสวยสุขยังไม่สายราชครูจึงพูดขึ้นว่าท่านน่ะเป็นห่วงเป็นใยราชกิจดีจริงๆท่านใช้ชีวิตอยู่ในดินแดนที่ตกอยู่ในใต้อานัตก็น่าเบื่อจริงๆนั่นล่ะแต่ท่านกลับมาแล้วเป็นอย่างไรการเจรจาสันติเป็นที่แน่นอนแล้วอีกไม่นานท่านก็จะเป็นนักโทษชั้นต่ำยอมให้คนฆ่าแกงชิงอิ่นหกดินแดนยิ่งไม่ต้องหวังเลยท่านฉินก็พูดขึ้นว่าราชครูใช่ก็คือใช่แล้วเขาก็ทำท่าจะหลับไม่อยากพูดต่อด้วย ทางด้านแม่ทัพหวังมาแจ้งแม่ทัพตงที่ยังคุกเข่าขอร้องฝ่าบาทอยู่หน้าตำหนักว่าเขาได้ส่งทัพม้าเดินทางข้ามวันข้ามคืนตามคณะทูตไปแล้วแต่ว่าไม่ทันพวกคณะทูตได้ข้ามแดนไปยังแคว้นจิ้งแล้วตามกลับมาไม่ทันแล้ว ฐานฉินก็ตามเข้ามาด้วยแล้วก็ส่งราชโองการของอดีตฮ่องเต้ให้กับแม่ทัพตงบอกว่าท่านฉินส่งไว้ให้ข้ามอบให้ท่านเองกับมือฐานฉินบอกแม่ทัพตงและหลี่กังว่าก่อนที่อดีตฮ่องเต้จะสวรรคตได้ร่างราชโองการไว้สองฉบับฉบับที่หนึ่งสั่งการให้หน่วยสืบสวนลับพัฒนาอาวุธที่หลินอันและชิงชิงวินหกดินแดนกลับคืนมาอีกฉบับก็คือที่ท่านถืออยู่ แม่ทัพตงจึงบอกว่าก่อนไปท่านฉินได้บอกอะไรไว้ไหมท่านฉินบอกว่าการไปคราวนี้เขาไม่ห่วงอะไรแล้วไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยของเขาปฏิบัติตามคำสั่งหลี่กังบอกว่าหากเสื้อเกราะไม่เปื้อนเลือดอีกคงได้เป็นสนิมแล้วแม่ทัพตงสั่งการแม่ทัพหวังให้แจ้งไปยังสามทัพติดตามข้าออกไปสนามรบ จากนั้นฮ่องเต้ตื่นบรรทมขึ้นมาก็เรียกหาขันทีภายในตำหนักเงียบผิดปกติจนขันทีเอาราชโองการของอดีตฮ่องเต้มาอ่านให้ฟังว่าด้วยองค์การแห่งสวรรค์มีบรมราชโองการชิงอิ่นหกดินแดนอยู่ใต้อานัตของราชวงศ์อู่มานานไม่ยอมให้ผู้ใดมารุกรานหากฮ่องเต้องค์ใหม่ถดถอยห้ามปฏิบัติตามเขาให้รีบปลดอำนาจทหารของเขาทันทีสามกองทัพราชวงศ์อู่ล้วนให้เสนาบดีฝ่ายขวาชินซือหยวนสั่งการฝ่าบาทได้ฟังก็โมโหให้ขันทีไปเรียกทหารองครักษ์มาให้เขาขันทีก็บอกว่าเสนาบดีกลาโหมฐานเฉินก็ไม่ทราบว่าไปที่ไหนฝ่าบาทจึงบอกว่างั้นให้ทหารรักษาพระองค์ไปขัดขวางให้แม่ทัพตรงกลับมา ทางด้านหนิงอี้มาหาท่านฉินที่จวนก็พบว่าไม่มีใครอยู่เลยโมอิงก็เข้ามาบอกว่าเกิดเรื่องแล้วหนิงอี้รู้เรื่องที่แม่ทัพตงบัญชาการทัพจะไปสู้กับแคว้นจิ้งที่ด่านสิงกู่เขาก็บอกว่าแล้วแบบนี้ท่านฉินจะเป็นอย่างไรโมอิงบอกว่าก่อนไปท่านฉินได้สั่งแม่ทัพตงไว้แล้วว่าไม่ต้องห่วงความปลอดภัยของเขาดูท่าเขาจะไม่เป็นห่วงเรื่องการตายของตัวเองแล้วแล้วนางก็บอกว่าตอนนี้หนิงอี้เป็นผู้นำสูงสุดของหน่วยสืบสวนลับแล้วขอให้เขาช่วยพาท่านฉินกลับมาอย่างปลอดภัยด้วยหนิงอี้ก็บอกว่าได้ได้เขาขอคิดก่อนแล้วก็บอกว่าแคว้นจิ้งได้ยึดด่านสิงกู่ไว้เป็นเวลานานแล้วต่อให้แม่ทัพตงเนี่ยมีดินปืนสถานการณ์ก็เป็นครึ่งต่อครึ่งหากราชวงศ์อู่ชนะก็ได้ชิงอิ่นหกดินแดนกลับคืนมาแต่ท่านฉินคงต้องตายแน่นอนแต่ถ้าหากพ่ายแพ้ชาวบ้านก็ต้องตกอยู่ในความลำบากท่านฉินก็ต้องตายอยู่ดีเพราะฉะนั้นห้ามทำการรบได้แต่ทำการเจรจาสันติโม่อิงจึงพูดขึ้นว่าแล้วชิงอิ่นหกดินแดนล่ะจะทำอย่างไรหนิงอี้รีบเข้าไปในห้องท่านฉินดูแผนที่ดินแดนแคว้นจิ้งแล้วถามโม่อิงว่าการเดินทางไปเมืองหลวงแคว้นจิ้งมีทางลัดหรือไม่นางก็บอกว่าทิศตะวันออกเฉียงเหนือมีทางภูเขาที่เร็วขึ้นได้หนึ่งวันออกเดินทางวันมะรืนนี้ก็ถึงหนิงอี้บอกว่าดีแล้วต้องไปรับคนผู้หนึ่งก่อนจบตอนที่สามสิบห้าแล้วนะคะโอ้โหเล้าใจจริงๆค่ะยังไม่อยากให้ท่านฉินตายนะคะถึงแม้ว่าในนิยายเนี่ย ในที่สุดแล้วท่านฉินซือหยวนจะต้องจบชีวิตลงก็จริงแต่ว่ามันยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นพวกเราต้องลุ้นให้หนิงอี้ไปช่วยท่านฉินออกมาแล้ววิธีไหนที่หนิงอี้ใช้ช่วยท่านฉินนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันตอนที่สามสิบหกค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ